มองสีมันจมกันหมดเลยเพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะต้องมีน้ำหนักที่มันมีเข้มกว่านี้หน่อยหมายถึงตำแหน่งที่เป็นเงาของตัว รูปทรงแล้วตัวคนอยู่ตรงไหน ตัวคนอยู่ตรงไหนตัวคนไม่ได้ตอนนี้มันเหมือนกับท่านั่งแบบนี้หรือเปล่าคุณไม่แน่ใจแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับตัวแบบโผล่ตัดถูกตัดครึ่งอ่ะแล้วก็เอามาแปะมากกว่า อันนี้ดูไม่ค่อยเข้ากันกับงานสักเท่าไหร่ ผมไม่รู้ว่ามันคือเสาไฟหรือมันคืออะไรไม่รู้เนาะ อันนี้ไอ้ส่วนโค้งตรงนี้คืออะไรมันดูแบบไม่สอดคล้องกันเลยอ่ะไม่ดูไม่รับกัน ต้องใช้ดินสอล่างไปก่อนแล้วดินสอบางๆล่างแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปนะครับตัวนี้ระวัง อันนี้การใช้สีค่อนข้างมีความชัดเจนมีองค์ประกอบของภาพ มีจุดเด่นมีจุดรองนะแต่ต้องระวังตรงนี้นิดนึงตรงนี้ไอ้ตรงส่วนของเปลือกตรงนี้สีเนี้ยกับผลตรงนี้มันดูใกล้เคียงกันไปหน่อยเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องผสมให้สีมันอ่อนลงไอ้ส่วนของเปลือกตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้พวกใบพวกอะไรเงี้ยก็ใส่แทรกเข้าไป รูปทรงมันสามารถมีการทับซ้อนกันได้ มันถึงจะเกิดระยะแต่ถ้าเกิดมันเอามาแปะแปะแบบแยกเนี้ยมันจะดูแบบเป็น pattern เหมือนลายของผ้าอะไรเงี้ยมากกว่า แต่นั้นการดีไซน์ ในรูปแบบของงานเราเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะต้องมีระยะหน้ากลางแล้วก็หลัง ด้วย นะครับแต่การใช้สีอันนี้ไม่เป็นห่วงการใช้สีดีดีแล้ว อันนี้ <coughs> ต้องเร่ง ในส่วนของการทำงานหน่อยเพราะว่าสเก็ตเนี่ย มีรู้สึกจะมีโชกุนกับมีของ กล้องที่เอาสเก็ตมาให้ครูนอกนั้นครูไม่ค่อยเห็นเลยเนาะถ้าเราทำงานแล้วเราไม่มีสเก็ตมาก่อนเนี่ย การทำงานของเรียนมันจะดูแบบไร้ทิศทางมาก เราจะมาแก้ปัญหาหน้างานอะไรเงี้ยมันทำได้ยากเพราะว่า ประสบการณ์ในการทำงานของพวกเรามันอาจจะยังน้อยไปหน่อย หรือการดูงานการดูตัวอย่างผลงานอะไรเงี้ยเราอาจจะดูน้อยไปมันก็เลยทำให้การวางแผนของเราตรงนี้ผิดพลาดไปแต่ถ้าเรามีสเก็ต เนี่ยแล้วเราค่อยเอาสเก็ตนั้นมาปรับที่หน้างานเราจะทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้น นะครับส่วนใหญ่พวกดีไซเนอร์พวกนักออกแบบเขาจะนิยมใช้วิธีแบบนี้กันนะครับ อันนี้ก็เร่งมืออันนี้ก็เร่งมือหน่อยนะอันนี้ให้ความสำคัญกับการไล่สีสีบรรยากาศสีเหลืองตรงนี้มันมาจากแสงของไฟที่มันสะท้อนเข้ามาอะไรเงี้ยมันอาจจะกำลังปรับอยู่ในตัวหรืออะไรเงี้ยอันนี้คือการสร้างระยะและองค์ประกอบของภาพที่น่าสนใจก็คือใบหน้าของ character ตัวนี้มันเป็นจุดเด่นอันเนี้ยมือที่ถือคลิปอยู่แบบนี้มันตรงข้ามกับระดับสายตาไอ้ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่ามันเป็น จุดรองของภาพ เห็นเนาะ เหลือทำให้เร็วขึ้นอ้าวส่วนของตากล้องเนี่ยช่างภาพเนี่ยนะครับ cameraman นะ ทำงานให้เร็วขึ้นหน่อยวิธีการแก้ปัญหาครูลองสาธิตวิธีการลง ให้ดูเป็นแนวทางแล้วแล้วการลงสีจะต้องลงจากขอบมาก่อนถ้าเราลงจากตรงกลางก่อนเนี่ย เวลาที่เราลงขอบเนี้ยมันจะเกิดแบบลักษณะที่ สีมันจะแบบ มันไม่เรียบมันไม่เนียนนะครับเพราะฉะนั้นลงจากขอบก่อนถ้าเราจะตัดขอบเส้น outline เนี่ยเราค่อยมาตัดที่หลังน่าจะดีกว่าแล้วก็ดูเรื่องของสีด้วย สีที่ถูกแสงกับสีที่เป็นเงาของพื้นผิวเนี่ยมันต่างกันเห็นไหม ดูจากตรงผมก็ได้เป็นแนวทางอันนี้กรณีนี้คือแสงมันมาจากทางด้านขวา ฉะนั้นด้านซ้ายก็ต้องเป็นอะไร ด้านซ้ายจะต้องเป็นอะไรตรงนี้เป็นแสงเข้ามาแล้วด้านซ้ายจะต้องเป็นไง เป็นเงามันก็ต้องเข้มกว่านะครับ อันนี้ ของก้าใช่ไหม วางโครงสีดีแล้วก้าฝึกการลงสีให้มันเรียบเนียนมากกว่านี้หน่อยนะอันนี้ก็ต้องเป็น Squid Game อีกตัวนึงก็ได้ นะมันมีหลายตัว นะไปลงสีตรงนี้ให้ดี ลงสีให้เรียบให้เนียน option พวกอาวุธปืนหรืออะไรเงี้ยที่มันอยู่ในงาน ตอนนี้มาดูจมไปนะมาดูจมไปเนื่องจาก background กับตัวที่เป็นตัวรูปทรงของวัตถุเนี่ย สีมันเท่ากันต้องแยกความแตกต่างให้ออกเอาดูตัวอย่างง่ายๆอย่างถือว่าเป็นที่เป็นตัวของ รูปทรงของตัว character หลักเนี่ยกับสีของ background มันมีความแตกต่างกันใช่ไหมอันนี้มันสว่างกว่า background ก็ต้อง เข้มกว่านะถ้าเท่ากันเมื่อไหร่ปุ๊บจมเลย นะไม่มีอะไรโดด มาดูชิ้นนี้อันนี้เป็นการดีไซน์ตัวละครที่ ครูว่าค่อนข้างเท่มากเลยเนาะไม่ค่อยมีใครทำลักษณะแบบอะไรอย่างนี้เป็นลักษณะของ plane ระนาบแบนๆแต่มันเอามาซ้อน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 กันมันก็สามารถทำให้เกิดระยะได้แต่สิ่งที่หนูจะต้องระวังก็คือ เมื่อ background ตัวนี้มันเข้มแบบนี้ กับเส้นที่มันออกมาแบบนี้มันเกือบจะเท่ากันแล้วเพราะนั้นต้องทำให้มันเกิดความแตกต่างกันยกตัวอย่างเช่น รูปร่างตรงนี้รูปร่างจะมีลักษณะเป็นกี่มิติ รูปร่างกับรูปทรงแตกต่างกันไงรูปร่างมีกี่มิติ รูปร่างจะมี2มิติแต่ถ้ารูปทรง มี3มิติอันนี้คือรูปร่างของตัวเป็น shape ของตัวคนเนี่ย body ของคนเนี่ยนะครับ เห็นไหมข้างหลังมันก็จะต้องสว่างกว่าแต่ถ้ามันสีใกล้เคียงกันเมื่อไหร่ มันจะทำให้ระยะของภาพมันดูจมอันนี้ต้องระวังเนาะ อาจจะต้องดู background ตรงนี้ใหม่หรืออาจจะดูเส้นตรงนี้ให้มันสว่างขึ้นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ไปครีเอทีฟเอานะครับ อ่ะโอเคมาชิ้นนี้รอค่อนข้างนานมากเลยเนาะ ทำงานค่อนข้างใช้เวลานานมาก ไล่สีถูกแล้วไล่สีถูกแล้วแต่ว่า ถ้าเราทำตาบางๆหรี่ตามองดูตรงเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยมันจมไหมมันเหมือนเป็นแผ่นเดียวกันมันเหมือนเป็นระนาบเดียวกันเลยวิธีการแก้ง่ายๆให้หนูเอาสีเหลืองตรงเนี้ย มาใส่ไอ้ตรงส่วนที่เป็นส่วนโค้ง เหมือนอย่างที่ ครูสาธิตให้ดูเป็นแนวทางตรงนี้เห็นไหมมันก็จะเกิดความแตกต่างขึ้นมาแล้วมันแค่นี้เอง นะเอาสีที่สว่างมาใส่ตรงซอกนี้เอาสีที่สว่างมาใส่ตรงซอกนี้มันก็จะเกิดเป็นเหมือนระยะเหมือนมือที่มันซ้อนกันอย่างเงี้ย ถ้ามือมันอยู่ใกล้กันแบบนี้มันดูใกล้เคียงกันเนี่ยอย่างเงี้ยมันดูเท่ากันใช่ไหมแต่ถ้าแบบ มันมีระยะออกมาแบบนี้หน่อย อันนี้ก็จะอยู่ระยะหน้าอันนี้ก็จะอยู่ระยะหลัง เหมือนกันเลยเหมือนกับทฤษฎีแบบนี้เหมือนกันนะครับ การจัดวางรูปทรงองค์ประกอบโอเคอันนี้ดีทำได้ดีแล้วเนาะ ตรงนี้มันก็เกือบจมไปหน่อยเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องให้มีสีม่วงม่วงแดงเข้ามาช่วยหน่อยมันจะได้มีความแตกต่างระหว่างพื้นที่ของฉากหลังกับในส่วนของรูปทรงของตะเกียง อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับโอเคเนาะเคลียร์นะ อันนี้มาดูอันนี้ระยะองค์ประกอบการจัดวางค่อนข้างทำได้ดีแล้ว นะเหมือนครูจะนึกถึงขนม แพ็กเกจของขนมชนิดหนึ่งอ่ะครูจำชื่อไม่ได้มันเป็นเหมือนเมล็ด ธัญพืชอะไรสักอย่างนึงแต่ว่ามันมีรสชาติที่มันเผ็ดร้อนอะไรอย่างเงี้ยครูรู้สึกแบบนั้นนะเนาะ ต้องระวังนิดนึงการใช้ตาที่เป็นสีขาวแบบนี้มันอาจจะ ค่อนข้างขัดแย้งหน่อยทำให้สีบรรยากาศของภาพมันดูไม่มีความกลมกลืนกันเพราะนั้นต้องระวังเรื่องนี้อย่างภาพนี้อย่างเพื่อนเนี่ยจะมีความกลมกลืนเห็นไหมเพราะนั้นดวงตาตรงนี้อาจจะแทรกเป็นสีแบบสีเหลืองที่สว่างสุดอย่างเช่นสีเหลือง lemon yellow ดูนะ แม้กระทั่งดวงตาของอันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าจะไม่มีสีขาวเลยเห็นไหม ดวงตาของนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเพราะนั้นเขาเรียกว่าการคุมโทนสีบรรยากาศทั้งหมดของภาพนะครับหนูก็ต้องใส่สีสว่างเข้าไปสีเหลืองอะไรเงี้ยนะ อาจจะมีเปลวไฟที่มันอยู่ในดวงตาก็จะช่วยทำให้ บรรยากาศหรือองค์ประกอบของภาพมันดูเผ็ดร้อนมากยิ่งขึ้นนะอันนี้เข้าใจเนาะ ต่อมาของไม้เนี่ยต้องเร่งมือทำงานหน่อย ไปไหนแล้วเร่งมือทำงานหน่อยช้าไปพอมันช้าไปเราจะไม่ได้ความคืบหน้าอะไรเลยแล้วเราก็จะไม่มีการ คอมเมนต์อะไรงานให้เห็นเลยเนื่องจากงานมันเรามันคงที่อยู่ตลอดอย่างเงี้ยมันต้องมีการพัฒนางานอะไรให้เร็วขึ้นการใช้รูปทรงการหยิบใช้รูปทรงจากตัวละครที่เรายืมมา ไม่ใช่เราก๊อปปี้ของเขามาเรายืมมาเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนารูปทรงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของเรา อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะนั้นสเก็ตเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่จะช่วยในการแก้ปัญหา ให้กับงานเราได้เป็นอย่างดี นะ ทุกครั้งเดี๋ยวต่อไปนี้ก่อนที่เราจะทำงานใหญ่ทุกครั้งเนี่ยครูขอตรวจสเก็ตก่อนถ้าใครสเก็ตไม่ผ่านเนี่ยครูจะไม่ให้ขยายงาน อันนี้สอนแบบเป็นกระบวนการโอเคไหม มีใครเห็นต่างไหมครับมีไหมครับ โอเคนะทุกคนไม่ตอบหรืออะไรครูถือว่าประมาณนี้เนาะ อ้าวอันนี้ <coughs> สิ่งที่ต้องระวังเรื่องแรกเลยคือความสะอาด เนี่ยมีกระดาษรองมือก็จริงแต่กระดาษรองมือนั้นอ่ะมันมีสีที่เปื้อนอยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังหรือเปล่าถ้ามันมีเปื้อนเมื่อไหร่เนี่ยหรือมือเราเนี่ยไปโดนเนี่ย มันก็อาจจะไปสัมผัสที่งานได้โชคดีที่มันไม่มา โชคดีที่มันไม่มาเปื้อนตรงเมื่อไหร่งานใหญ่งานนี้งานใหญ่แน่ งานเข้าแน่นะครับแต่ตรงนี้ไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวเราเอาสีระบายทับไปแล้วก็แก้ปัญหาในส่วนของรูปทรงอะไรที่มันยังสื่อสาร คือการออกแบบพวกนี้มันคือการสื่อสารใช่ไหมเราจะสามารถเอาไปใช้ในเรื่องของการออกแบบพวกสื่อสิ่งพิมพ์ ได้ ออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ออกแบบ mood tone ในการถ่ายภาพหรือแม้กระทั่ง การทำพวก poster design อะไรต่อไปเนี่ย มันก็ต้องมีเรื่องของทฤษฎีสีพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องมันจึงมีวิชาการใช้สีเพื่องานออกแบบวิชานี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมอันนี้ดีแล้วแต่ว่าระวังตรงเนี้ยมันดูแบบ มันดูเรียบไป มันดูเรียบไปอาจจะทำเป็นเปลวไฟก้อนเมฆที่เป็นเปลวไฟก็ได้ มันก็มีความเป็นไปได้มากกว่าแล้ว ดวงจันทร์เนี่ย ลองสังเกตดูถ้าดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์สีมันจะสว่างกว่าท้องฟ้าหรือเปล่า สีมันจะสว่างกว่าท้องฟ้าไหมเอาตอนคืนดวงจันทร์เต็มดวงเนี่ย ดวงจันทร์สว่างใช่ไหม background เป็นไง เข้มแต่อันนี้เป็น ดวงจันทร์เข้ม นะแต่พื้นหลังสว่างมันค่อนข้างดู contrast ดูขัดแย้งกันนิดนึงฉะนั้น ลองไปปรับตรงนี้หน่อยแล้วกัน หรือเราอาจจะ มีจุดรอบๆงานก็ได้อาจจะเป็นจุดแบบสีสว่าง อะไรเงี้ย ดวงจันทร์ที่ว่าสว่างแล้วยังไม่ร้อนแรงเท่ากับตัวละครที่เราสร้างขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ลองไปคิดไปครีเอทีฟตรงนั้นขึ้นมานะครับประมาณนี้เนาะเลยมาประมาณ6 นาทีแล้วมีใครจะถามครูไหม ดูตัวอย่างที่งานที่ครูทำมาตัวอย่างงานที่ครูทำมาเนี่ยอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นรสชาติเผ็ดร้อน ถูกไหมครับ พอเป็นรสชาติเผ็ดร้อนตรงนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าเขาเผ็ดเขาร้อนมันสื่อสารจากอะไรจากรูปทรงของอะไร รูปทรงของไฟ พริกก็เป็นสัญลักษณ์ที่มันเผ็ดมันร้อนถูกไหมและนี่เหมือนประมาณแบบแข่งขันกินพริกอะเอาพริกยัดเข้าไปในปากหลายๆชิ้นอย่างเงี้ย ร้อนยันแบบขึ้นไปบนหน้าผากอะไรอย่างนี้เลยอันนี้ก็คือตัวที่ช่วยตอบสนอง อย่างสมมติว่าสี กูจะมีสีม่วงแทรกเข้าไป ตามร่องเงี้ยอย่างสมมติว่างานของหนูเงี้ยเราจะเอาสีม่วงแบบนี้แทรกเข้าไปก็ได้เห็นไหมมันก็จะมีความแตกต่างกันของ ระยะของเปลวไฟเงี้ยขึ้นมานะครับ ส่วนอันนี้เป็นรสชาติจืดทุกคนรู้อยู่แล้วนะ ในงานของครูจะมีแอบเซ็นเซอร์อยู่ด้วยเห็นไหมในทีวีเขาจะมีเซ็นเซอร์บุหรี่เซ็นเซอร์ควันอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ครูก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยเช่นกันไม่ให้เห็นเป็นลักษณะของบุหรี่อะไรเงี้ยแต่เราก็รู้ว่าคนนี้มันกำลังทำอะไรอยู่นะครับฉะนั้นบุคลิกของตัวละครตัวนี้นะครับอันนี้คือจุดเด่นของภาพอันนี้ทิศทางตรงกันข้ามก็จะเป็นจุดรอง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะที่มีความสว่าง character ตัวนี้จะมีความสว่างเพราะฉะนั้น background จะต้องมีความเข้มหรือสว่างกว่า ต้องเข้มกว่าเพื่อผลักระยะให้ตัวนี้มันเด่นชัดขึ้นมา อันนี้ทุกคนเข้าใจเนาะโอเคประมาณนี้คำถาม มีไหมครับ มีใครจะถามไหมถ้าไม่มี เราเรียนกันทุกวัน ทุกวันวันพุธใช่ไหม พุธหน้า งานต้องส่งครู ถ้าใครมาแบบยังเหลือเท่านี้อยู่ครูข้ามเลยนะ มันจะไปชิ้นที่สองแล้วอันนี้คือชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่หนึ่งจะมีสองชิ้น สองรูปแบบงานเพราะฉะนั้นครูข้ามไปชิ้นที่สองครูไม่รอแล้วนะครับ โอเคนะเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นจัดให้ทัน